Chevalier ผู้ผลิตเครื่องจักรระดับโลกสำหรับงานเจียระไน งานกลึงและงานกัด ภายใต้สโลแกน We shape your ideas เราสร้างสรรค์แนวคิดของคุณให้เป็นจริง เริ่มจาก Smart B หนึ่งหกสี่ศูนย์สาม ไอ เครื่องเจียระไน CNC อเนกประสงค์ มาพร้อม Smart Eye Control รองรับงาน Surface Grinding Profile Grinding และการปรับหน้าหินอัตโนมัติ ต่อด้วย FSG-ADIV Series เครื่องเจียราบอัตโนมัติ ที่มาพร้อม iSurface Control ให้การตั้งค่าละเอียดแม่นยำ พร้อมระบบชดเชยและควบคุมรอบอิสระ เทคโนโลยี In-machine Dynamic Balancing ช่วยปรับสมดุลล้อเจีย ลดแรงสั่นสะเทือน มอบผิวงานที่เรียบเนียนในทุกชิ้นงาน สำหรับงานที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง มี FMG Series โครงสร้างเสาเคลื่อนที่ ส่วนงานหนักใช้ FSG สี่ศูนย์แปดศูนย์ DC โครงสร้างคานคงที่ แข็งแรงและควบคุมง่าย และในสายการผลิตจำนวนมาก FDG เจ็ดร้อย เครื่องเจียละเอียด สอง ด้าน ที่ให้ความแม่นยำทั้งสองด้าน ทั้งหมดนี้เสริมด้วยระบบ iMCS iMachine Communication System ที่ช่วยเชื่อมต่อและติดตามการทำงานได้จากระยะไกล พร้อมบริการครบวงจร ตั้งแต่ทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ การอบรม ไปจนถึงการแบ่งปันเทคโนโลยีใหม่ๆ Chevalier ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตเครื่องจักร แต่คือพันธมิตรที่พร้อมเติบโตและสร้างสรรค์นวัตกรรมไปกับคุณ